<laughs> หลังจากที่กูไม่ได้ลงคลิปมา4วัน <laughs> 4วัน แต่ที่จริง กูนั้น ไม่ได้เล่น Minecraft มาตั้ง1อาทิตย์เต็มๆ คือไม่ได้ฟาร์มของมา1อาทิตย์เต็มๆ คือ เปิดเข้าเกมกัน แล้วก่อนอื่นเราต้องใช้ skin ที่เราคุ้นเคยเอาโหลด texture pack โหลด texture pack งั้นผมจะใส่ texture pack ตัวหนึ่งที่จะเพิ่มค่าแอนิเมชันการเดิน แต่ไม่รู้จะ bug หรือเปล่านะ ขอเพิ่มก่อนแป๊บหนึ่งนะโอเค ดูดีกันเลยทีเดียว ฮะนี่เป็นเวอร์ชั่น ที่คุณก็หาโหลดกันได้ ถ้าใครอยากได้ เม้นลองเม้นมาแล้วกันนะครับ ใครอยากได้ก็ลองเม้นมาดูแล้วกัน เพราะนี่เป็น add-on ที่เป็น texture pack ที่ เป็นท่าแอนิเมชันสมจริง เข้ากับ PC มากที่สุดแล้วครับ แต่มันจะไม่มีท่าเมื่อมีใครออกไปกูจะนอนเราก็วิ่งเราก็วิ่งดิวิ่งเพื่อที่จะไปขุดหาแร่กัน โอ้หน้าตาไปหมดแล้ว <laughs> กูว่าอย่าเหอะ กูโดดอย่างนี้ก็ได้ ดูนี่สิครับ มือหายไปไหน เอ้ย เราทำไมมันเล็กแค่นี้ นี่คือบั๊กครับ นี่เป็นบั๊กใน 1.17 ไม่เป็นอย่างนี้นะครับ บนคอมสามารถเล่นได้นะ ใน 1.17 อ่ะ ไอ add-on นี้ ไม่มีบั๊กด้วย แต่อันนี้มันมีบั๊กครับ เดี๋ยวเราค่อยถอดออกนะครับ เราจะลงมาข้างล่าง เราจะปิดท็อตกันนะครับ แล้วกูลงมาทำไมนี่ ขึ้นไป เราจะปิดท็อตกันนะครับ ติดตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงไหนอีกวะ ทำไมซอมบี้ไม่เกิดช่างมัน กูไม่สนใจ เพราะกูกลัวอย่างเดียวกูไม่ได้กลัวพวกมึงกูกลัว creeper มันสามารถระเบิดได้ แล้วมันก็สามารถให้ทำให้กูตายได้อย่างฉับไว แล้วกูก็ไม่ได้ปรับว่าของไม่ตก กูปรับ ทุกอย่างก็จะเหมือนเดิม หมู่บ้านใน jungle โกสควิดมึงไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น แต่เราไม่สนใจนะครับเราจะจัดการผีโง่ๆ ไปซะ อย่ามายุ่งกับฉัน ก็ยิงกูอยู่นั่นแหละไปตีกันเองไป แม่นจังวะ แม่นบอเลย เฮ้ยที่นี่ไม่ควรมีสลามอย่างแก หยุด หยุด กูบอกให้มึงหยุด ในเฮียนี่ไม่เกี่ยว อย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องคอขาดบาดตาย อันนี้ก็ยิงจังเลยเฮ้ย เคยเจอแบบนี้ไหมเหรอ จกสเกลิตัน ได้แค่นี้แหละ ดูกัน วันนี้มีกี่ก้อน 2ติดเกะกะ เราสามารถปั๊มสลามจากที่นี่ได้ มึงเกะกะเว้ย มึงไม่เกี่ยว เอานี่ไปกินก่อนกูถือดาบแป๊บ กูว่าชิน 1.18 เหลือเกิน โอ้โหผีเยอะเกิน เยอะเกินทำไงครับ เราจะชิ่งดีไหม แล้วกูเผลอไปทุบไฟแล้วด้วย มึงเป็นใคร มึงอย่ามายุ่งกับกูออกไปออกไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่เจ้า แม่เจ้าเว้ย นี่ไม่ใช่ธรรมดา มันมาเป็นกองทัพ จะมาโจมตีเรา โดยที่เราไม่ได้ตั้งตัว คิดหรือว่าผมน่ะจะเป็นคนที่ไม่ระวังตัว อาจจะเป็นบางครั้งนะ <laughs> ที่ผมอาจจะประมาทกับไอ้พวกนี้ สิ่งที่ผมประมาทมากกว่าก็คือ การซุ่มซ่ามของตัวเองนั่นแหละ เพชรสองก้อนเอาไปทำอะไรได้ ฮะ ก็สำหรับในคลิปนี้ พอเพียงแค่นี้กันก่อน เพราะกูบ่นเยอะแล้ว แค่นี้ก็แหละบ๊ายบายผม รู้ ถ้ากูทำแบบนี้ อาจจะบั๊กก็ได้แต่เราไม่ควรทำ พอ ไปละกูขี้เกียจเล่น กูเบื่อเกม